ที่วัดป่าวนาราม ตำบลร้านดอกไม้ อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร ได้มีการจัดพิธีอุปสมบทนาคหมู่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสาม พรรษา ภายใต้โครงการบวชฟรีกับกำนันตู้ครั้งที่ สิบห้า ณ วัดป่าภาวนาราม บ้านไหล่ประดา หมู่ที่ ห้า ตำบลเพชรชมพู อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร โดยมีนางโชติมาวงศ์วิทยานันท์ ประธานผู้ประสานงานสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ส่วนภูมิภาคภาคเจ็ด และนางสาวประสบพรกระมล นายกอบต.เพชรชมพูร่วมกิจกรรม และนางสาวกุลธิดาพยา นายอำเภอโกสัมพีนครกล่าวเปิดงาน ด้านนางสาวประสบพรกระมล นายกอบต.เพชรชมพูกล่าวรายงานว่า โครงการอุปสมบทนาคหมู่เฉลิมพระเกียรติครั้งนี้ มีนายสุรสิทธิ์วงศ์วิทยานันท์หรือกำนันตู้ อดีตสสบัญชีรายชื่อจังหวัดกำแพงเพชร และนายมนชัยรุ่งชาญชัย ประธานบริษัทในเครือสิงโตทองไลฟ์ เป็นผู้ให้การอุปถัมภ์ ซึ่งโครงการนี้เปิดโอกาสให้กุลบุตรที่ประสงค์จะบวชเพื่อทดแทนคุณบิดามารดา แต่ประสบปัญหาด้านค่าใช้จ่ายได้บวชฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่าย ซึ่งนายสุรสิทธิ์วงศ์วิทยานันท์ได้เล็งเห็นถึงปัญหาเศรษฐกิจในปัจจุบัน ที่ทำให้การบวชพระต้องมีค่าใช้จ่ายสูง จึงริเริ่มโครงการนี้ขึ้น เพื่อให้กุลบุตรได้มีโอกาสบวชและอยู่จำพรรษา ณ วัดตามภูมิลำเนาของตน ซึ่งจะช่วยให้วัดต่างๆมีพระภิกษุจำพรรษา และสามารถรับกฐินได้ ถือเป็นโอกาสอันดีของชาวอำเภอโกสัมพีนคร ที่จะได้รับประโยชน์จากโครงการดีๆเช่นนี้